ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ ด่วน 6 วันสุดท้ายลงทะเบียนแก้หนี้นอกระบบนะครับสำหรับใครที่จะต้องการความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลในการแก้หนี้นอกระบบเนี่ยเขาเปิดให้คุณเนี่ยได้ลงทะเบียนมาหลายวันแล้ว และจะมีการ deadline คือวันสุดท้ายวันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้ นับจากวันนี้เหลืออีก 6 วันเท่านั้นนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีคนมาลงทะเบียนแล้วนะครับประมาณ 140,000 กว่าคนด้วยกันนะครับเขาเปิดให้ลงทะเบียนนะครับทางเว็บไซต์ debt.dopa.go.th นะครับหรือว่าสแกน QR code ตรงนี้ได้ แต่ถ้าใครไม่สะดวกนะครับที่จะลงทะเบียนออนไลน์สามารถไปลงทะเบียนเดินทางไปได้นะครับที่ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัดนะครับณห้องศูนย์ดำรงธรรมประจำจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทุกแห่งรวมถึงห้องศูนย์ดำรงธรรมประจำอำเภอ ใครที่อยู่กรุงเทพก็สามารถไปที่สำนักงานเขตทั้ง 50 เขตของกรุงเทพมหานครได้นะครับย้ำอีกครั้งว่าจะต้องลงทะเบียนภายในวันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้สำหรับคนที่มีหนี้นอกระบบนะครับรัฐบาลก็จะช่วยดูข้อมูลและจะพยายามหาทางช่วยแก้หนี้นอกระบบให้ท่านภายในวันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้เหลือ 6 วันสุดท้ายเท่านั้นใครมีข้อมูลเพิ่มเติมที่อยากจะสอบถามสามารถโทรไปได้ที่เบอร์ 1567 เป็นสายด่วนของศูนย์ดำรงธรรมติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับหากใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับข่าวสวัสดิการแห่งรัฐก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับจะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ครับมีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 082-517-1297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ